พบกับมหกรรมการท่องเที่ยวทั่วไทย แบบวิถีใหม่สไตล์ New Normal ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย SHA หรือชา กับงานเที่ยวไทยมั่นใจไปกับชา ภายในงานมีโปรโมชั่นสุดพิเศษจากแหล่งท่องเที่ยวทั่วเมืองไทย ให้คุณได้เลือกสรรและพบกับกิจกรรมเวิร์กช็อปพร้อมทั้งส่วนลดอีกมากมาย เที่ยวฟิน กินอร่อย นอนสบาย ตั้งแต่เหนือจรดใต้ อย่าพลาดแพ็กเกจท่องเที่ยวทั่วไทย ทั้งตั๋วเครื่องบินที่พักแพ็กเกจทัวร์ล่องเรือยอชต์และอื่นๆอีกมากมาย ที่ขนกันมาลดแลกแจกแถม แล้วพบกันในงานเที่ยวไทยมั่นใจไปกับชา วันที่ 11-13 กันยายนนี้ที่มิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 สามย่านมิตรทาวน์จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ call center เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย 1672